นี้เราจะมาทดลองวิทยาศาสตร์กันค่ะ อย่างแรกนะคะ ต้องมี สีผสมอาหารก่อน สีอะไรก็ได้นะทุกคน เราใช้เป็นสีฟ้ากับสีชมพู สีชมพูกำลังรอใส่น้ำร้อนอยู่ นี่สีฟ้า ต่อไป เทสีฟ้าลงในแก้ว แก้วต้องเป็นแก้วแบบนี้นะ แล้วก็ ใส่น้ำเย็น น้ำเย็นจัดเลยนะ เทเลย เทให้เต็มแก้วเลยนะ นี่เต็มแล้ว ให้เต็มแก้วแบบปิ่มปิ่ม
ร้อน
อันนี้เป็นสีแดงนะทุกคน
นาน
ร้อนนะ มันร้อนเกิน ต่อไปใช้กระดาษแข็งนะคะ เอาน้ำเย็นไว้ข้างบนค่ะ
เดี๋ยว
เอาน้ำ
น้ำเย็นมาข้างบน
เมื่อกี้เราเอาน้ำอะไร เมื่อกี้เราเอาน้ำร้อนไง ต้องเอาน้ำเย็นไว้ข้างบน ไม่ใช่ น้ำเย็นไว้ข้างบนนี้
น่าผ่อนคลาย
น้ำเย็นไว้ข้าง
มีมา นะ
เอาแล้ว
เอาแล้วมือเนี่ยตัวเนี้ย อืมเอาไงอ่ะ อืม
อ่ะ เราต้องทำใหม่ ใช่ มันต้องเอาน้ำ เอาน้ำร้อนไว้ข้างล่างด้วย แล้วก็เอาน้ำเย็นไว้ข้างบนด้วยมันมีสองตอน
เอาเหรอ
ทดลองวิทยาศาสตร์วันนี้นะจ๊ะ มันดูดกันไหมพี่ต้าเอาแก้วตรงๆ
เอามีกระดาษอยู่เลย
นี่
มันก็พอได้อยู่นะ
โอ๊ย <laughs> มันก็พอได้อยู่นะ โคตรเท่เลยอะ
เออ
วิทยาศาสตร์วันนี้นะคะ เราได้รู้ว่าน้ำเย็น กับน้ำร้อนนะคะ และสีผสมอาหารนะคะ ได้ประมาณนี้ สนับสนุนโดย